แจ้งข่าวชาวนา ตรวจสอบเงินส่วนต่าง พาณิชย์เปิดเกณฑ์ประกันรายได้ข้าวปี 3 พร้อมรายละเอียดการจ่ายเงิน กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ กระทรวงพาณิชย์เผย คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ประกาศหลักเกณฑ์ประกันรายได้ข้าวเปลือกปีการผลิต 2564/65 หวังผลักดันราคาข้าวในตลาดช่วยเกษตรกร วันนี้ 30 ตุลาคม 2564 นายวัฒนศักดิ์ศรีเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และรายละเอียดการจ่ายชดเชยตามโครงการประกันรายได้ข้าว ปีการผลิต 2564/65 เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2564 มติที่ประชุมเห็นชอบให้คนหลักการกำหนดผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ แหล่งที่มาของราคา และการคำนวณราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เช่นเดียวกับโครงการประกันรายได้ปีที่ 1 และปีที่ 2 โดยการคิดราคากลางอ้างอิงจะเฉลี่ยมาจาก 3 แหล่ง ได้แก่ ราคาข้าวเปลือกที่กรมการค้าภายในสืบ ราคาข้าวเปลือกจากสมาคมโรงสี และราคาข้าวเปลือกที่คำนวณจากราคาข้าวสาร ซึ่งการคำนวณราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง จะใช้ราคารายวันย้อนหลัง 7 วัน ทั้ง 3 แหล่งมาเฉลี่ย เพื่อให้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ได้เป็นปัจจุบัน และที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 1 สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2564 จะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลัง ระหว่างวันที่ 5 ถึง 14 ตุลาคม 2564 โดยได้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และชดเชยส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดดังต่อไปนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง 10,864.23 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,135.77 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาเกณฑ์กลาง 1407.75 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 3,595.25 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาเกณฑ์กลาง 9,947.87 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 1,052.13 บาท ข้าวเปลือกเจ้า ราคาเกณฑ์กลาง 8,065.38 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 1,934.62 บาท ข้าวเปลือกเหนียว ราคาเกณฑ์กลาง 7,662.53 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,337.47 บาท ทั้งนี้โครงการประกันรายได้ ได้กำหนดราคาประกันที่ความชื้น 15% เรียกข้าวแห้ง แต่ปัจจุบันเกษตรกรจะเกี่ยวสด และนำไปจำหน่าย ซึ่งจะมีความชื้นสูงประมาณ 28-30% เรียกข้าวเปียก เมื่อหักความชื้นตามน้ำหนักไปแล้ว ก็จะได้ราคาที่ใกล้เคียงกัน เช่นข้าวเปลือกเจ้า เกษตรกรจำหน่ายได้ 6,200 ถึง 6,400 บาทต่อตัน เมื่อหักความชื้นแล้ว ก็จะเป็นข้าวแห้งที่ประมาณ 8,000 ถึง 8,100 บาทต่อตัน สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง งวดที่ 2 เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 ตุลาคม 2564 และงวดที่ 3 เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 ตุลาคม 2564 คณะอนุกรรมการยังไม่มีมติเห็นชอบ โดยจะได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ในวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2564 และเมื่อคณะอนุกรรมการได้มีมติแล้ว กรมการค้าภายในจะได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รับทราบผ่านสื่อต่างๆ และเสียงตามสายในพื้นที่ให้เกษตรกรได้รับทราบโดยทั่วกันต่อไป ส่วนการโอนเงินส่วนต่างงวดแรกตามโครงการประกันรายได้ปี 2564/65 ธ.ก.ส.จะดำเนินการได้ภายหลังจากครม.ได้รับทราบผลการหารือเกี่ยวกับอัตราต้นทุนของธ.ก.ส.ระหว่างกระทรวงพาณิชย์สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังและธ.ก.ส.ตามมติครม.เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 ซึ่งกรมการค้าภายในได้จัดให้มีการหารือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2564 และจะได้นำเสนอในการประชุมครม.เพื่อรับทราบในสัปดาห์นี้ โดยการจ่ายชดเชยประกันรายได้ในปีที่ 3 ก็คงหลักเกณฑ์เช่นเดิม โดยธ.ก.ส.จะโอนเงินเข้าไปยังบัญชีของเกษตรกร ภายใน 3 วันทำการ หลังจากที่ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เช่นเดียวกับปี 1 และปี 2 ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้